คุณเคยสังเกตไหมว่า อาหารจีนในแต่ละพื้นที่ไม่เคยเหมือนกันเลย ทั้งๆที่เราเรียกมันว่าอาหารจีนเหมือนกัน บางที่รสชาติพาเราย้อนกลับไปในวันวาน บางที่ผูกโยงกับความเชื่อและพิธีกรรม และบางที่อาหารถูกทำขึ้นเพื่อเล่าเรื่องของชุมชน อาหารจานหนึ่งจึงไม่ได้มีแค่รสชาติ แต่มันมีเรื่องราวของผู้คนซ่อนอยู่ในนั้น คลิปนี้จะพาคุณไปดูว่า อาหารจีนใน สี่ พื้นที่ สอง จังหวัดภาคใต้ มาจากไหน เป็นใคร และกำลังพาเรากลับไปมองชุมชน และการท่องเที่ยวในมุมใหม่อย่างไร ถ้าลองย้อนกลับไปดูให้ดี อาหารจีนในพื้นที่เหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นแบบกระจัดกระจาย แต่มันเดินทางมาพร้อมกับผู้คน แรงงาน และเส้นทางรถไฟ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ สาม ชาวจีนเริ่มตั้งถิ่นฐานที่จังหวัดตรัง และชัดเจนมากขึ้นในสมัยรัชกาลที่ ห้า เมื่อมีการสร้างทางรถไฟ และเหมืองแร่ดีบุกเฟื่องฟู จากตรัง เส้นทางนี้เชื่อมต่อไปยังนครศรีธรรมราช และกลายเป็นรากของอาหารจีนใน สี่ พื้นที่ที่เชื่อมโยงกันจนถึงทุกวันนี้ อาหารจีนในอำเภอเมืองตรัง เกิดขึ้นพร้อมกับการตั้งถิ่นฐานของคนจีน อาหารที่โดดเด่นอย่างแกวหยุกหรือข้าวหยก และหมี่น้ำเหลียว โดยเฉพาะหมูย่างไม่ได้เป็นแค่เมนูประจำร้าน แต่เป็นอาหารที่อยู่ในพิธีกรรมและวันสำคัญ ในงานแต่ง หมูย่างจะมีทั้งหัวและหาง เพื่อสื่อถึงความสมบูรณ์ แต่ในงานศพจะเอาหางออก เพื่อบอกว่านี่คือการอำลา อาหารจานหนึ่งจึงกลายเป็นภาษาทางวัฒนธรรมของเมืองตรัง ทุกวันนี้ร้านอาหารจีนเก่าแก่ไม่ได้เลี้ยงแค่คนในพื้นที่ แต่กลายเป็นจุดหมายของนักท่องเที่ยวที่อยากรู้จักตรังผ่านรสชาติ
อาหารเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากสูตรเพียงอย่างเดียว แต่มาจากครอบครัว ความทรงจำ และการสืบทอด จากร้านอย่างสีฟ้าไลฟ์สไตล์ฟู้ดและร้านย่งเซ้งที่ทำให้อาหารไม่ใช่แค่ของกิน แต่เป็นเรื่องเล่าของชุมชน ที่ยังมีผู้คนจริงๆ ยืนอยู่ข้างหลังอาหารจานนั้น
ห้วยยอดคือพื้นที่ที่เติบโตพร้อมกับเหมืองแร่ดีบุก และเป็นจุดหมายสำคัญของแรงงานจีนในอดีต ผู้คนจำนวนมากเดินทางมาที่นี่เพื่อทำงานหนักและเริ่มต้นชีวิตใหม่ อาหารจีนในห้วยยอดจึงสะท้อนชีวิตของแรงงาน เรียบง่ายแต่จริงใจ อย่างมีน้ำเหลี่ยว หมูทอดจีน หรือข้าวหยก เป็นอาหารที่กินอิ่ม อยู่ท้อง และมีกำลังทำงานต่อ อาหารเหล่านี้ไม่ได้ถูกทำขึ้นเพื่อความสวยงาม แต่มันถูกทำขึ้นเพื่อรองรับชีวิตของคนทำงาน หนึ่งในนั้นคือร้านจีนดำ อาหารของร้านสะท้อนรากวัฒนธรรมของคนจีนที่ปรับตัวเข้ากับพื้นที่ห้วยยอด
และอีกหนึ่งเรื่องเล่าคือร้านก๋งลุง ขนมพองเค็ม ที่สืบทอดกันมากว่าร้อยปี ไม่ใช่แค่ขนมกินเล่น แต่มันคือความทรงจำของครอบครัวและชุมชน เมื่อเมืองที่เติบโตจากเหมืองค่อยๆ เปลี่ยนไป อาหารเหล่านี้จึงกลายเป็นเสน่ห์ของการท่องเที่ยว ที่พาคนย้อนกลับไปสัมผัสอดีตผ่านรสชาติ และเรื่องราวที่ยังมีผู้คนจริงๆ รักษาไว้ในทุกจานอาหาร
นาบอนคือพื้นที่ที่คนจีนไม่ได้มาทำเหมือง แต่มาทำสวนยางพารา หลายคนเดินทางมาจากมาเลเซีย และเลือกตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นี่ อาหารจีนในนาบอนจึงไม่ได้สะท้อนชีวิตแรงงานเหมือง แต่สะท้อนชีวิตครอบครัวและการดูแลกัน ยังมีเหลืองนาบอน ขาหมู หรืออาหารที่ใส่กากเหล้าจีน สมุนไพร และขิง ไม่ได้ทำขึ้นเพื่อขายอย่างเดียว แต่ทำขึ้นเพื่อบำรุงร่างกายและดูแลคนในบ้าน อย่างร้านบัวแก้วที่อาหารหลายจานถูกออกแบบมาเพื่อสุขภาพ
และขนมจีบแม่เกสรสูตรจีนไหหลำที่สืบทอดมากว่า หนึ่งร้อย ปี ขนมชิ้นเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยความใส่ใจจากรุ่นสู่รุ่น แม้แต่ในงานศพ อาหารเส้นก็ยังถูกใช้เพื่อสื่อถึงความผูกพันและคำอวยพร อาหารในนาบอนจึงเป็นอาหารที่อบอุ่นและเต็มไปด้วยความหมาย
ทุ่งสงคือเมืองชุมทาง เมืองที่ผู้คนและวัฒนธรรมเดินทางผ่านอยู่ตลอดเวลา อาหารจีนในทุ่งสงจึงมีความหลากหลายและปรับตัวสูง แต่ก็ยังคงสูตรดั้งเดิม เปิดรับรสนิยมใหม่ๆ ของผู้คนที่ผ่านเข้ามา ร้านอาหารจีนเก่าแก่อย่างภัตตาคารบุญญา ร้านสุขใจ คือภาพแทนของการผสมผสานระหว่างจีน ไทย และตะวันตก แต่สิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือความเชื่อในงานศพของทุ่งสง ไม่นิยมอาหารเส้นเหมือนที่นาบอน เพราะเชื่อว่าเส้นคือความผูกพัน และไม่อยากรั้งผู้จากไปไว้ รายละเอียดเล็กๆ แบบนี้ทำให้เห็นว่าแม้อาหารจะคล้ายกัน แต่ความหมายไม่เหมือนกันเลย และในฐานะเมืองชุมทาง อาหารจีนที่นี่จึงเป็นสะพานเชื่อม ระหว่างอดีตกับการเดินทางของผู้คนในปัจจุบัน
เมื่อมองย้อนกลับไปตลอดเส้นทาง ตั้งแต่เมืองตรัง ผ่านห้วยยอด มาถึงนาบอนและทุ่งสง จะเห็นว่าอาหารจีนในพื้นที่เหล่านี้ไม่ได้เดินทางมาเพียงลำพัง แต่มาพร้อมกับผู้คน การอพยพ และการตั้งถิ่นฐาน จากคนจีนที่ข้ามทะเลมา จากแรงงานที่เดินทางตามเส้นทางรถไฟ จากครอบครัวที่ย้ายถิ่นเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ อาหารจึงค่อยๆ ปรับตัว ผสมกลมกลืนเข้ากับวัตถุดิบ สภาพแวดล้อม และวิถีชีวิตของแต่ละพื้นที่ แม้บางเมนูจะมีหน้าตาคล้ายกัน แต่เมื่ออยู่ต่างพื้นที่ ความหมาย รสชาติกลับไม่เหมือนกันเลย อาหารจานเดียวกันอาจถูกใช้ในพิธีกรรมที่ต่างกัน สะท้อนความเชื่อและวิธีคิดของผู้คนในแต่ละชุมชน อาหารจีนจึงไม่ใช่แค่อาหารของชาติพันธุ์ใด แต่มันคือมรดกร่วมของพื้นที่ และของประสบการณ์ร่วม ระหว่างไทยและจีน ที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น และเมื่ออาหารมีเรื่องเล่า มันจึงไม่จบแค่บนโต๊ะอาหาร แต่มันพาเรากลับไปมองชุมชน เศรษฐกิจ และการท่องเที่ยวให้ลึกขึ้นและเข้าใจมากขึ้น บางทีการเดินทางที่แท้จริง อาจไม่ได้เริ่มจากสถานที่ แต่อาจเริ่มจากอาหารจานหนึ่งที่เรากำลังจะกิน ครั้งหน้าถ้าคุณได้ชิมอาหารจีนสักจาน ลองหยุดฟังเรื่องราว เพราะบางทีเรื่องเล่าที่ยาวที่สุด อาจซ่อนอยู่ในรสชาติที่เราคุ้นเคยมาตลอด